ครงการลดหย่อนภาษี Easy E-Receipt สองจุดศูนย์ สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท ทำยังไงมาดูกัน โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครับ สามารถลดหย่อนภาษีได้เฉพาะ e-tax invoice และ e-receipt เท่านั้น ไม่สามารถใช้ใบกำกับภาษีแบบกระดาษได้ และต้องระบุชื่อ นามสกุล และเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรด้วยครับ แบ่งออกเป็นดังนี้ หนึ่ง สามหมื่น บาทแรกสำหรับค่าซื้อสินค้า หรือค่าบริการที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยต้องมี e-tax invoice แบบเต็มรูปแบบ หรือ e-receipt เป็นหลักฐานครับ สอง สองหมื่น บาทสำหรับค่าซื้อสินค้า โอท็อป หรือวิสาหกิจชุมชนที่ได้จดทะเบียนต่อกรมส่งเสริมการเกษตร โดยต้องมี e-tax invoice แบบเต็มรูปแบบ และ e-receipt เป็นหลักฐานครับ สินค้าที่ลดหย่อนได้มีอะไรบ้าง สินค้าและบริการต่างๆที่จดแวตหนังสือ e-book สินค้า โอท็อป ที่ได้ลงทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชน สินค้าวิสาหกิจชุมชนที่ได้จดทะเบียนต่อกรมส่งเสริมการเกษตร และสินค้าวิสาหกิจเพื่อสังคมที่ได้จดทะเบียนต่อสำนักงาน ส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม สินค้าที่ไม่สามารถลดหย่อนได้มีอะไรบ้าง ตามที่ขึ้นให้ดูตามนี้เลยนะครับ ใครบ้างที่สามารถใช้สิทธิ์ได้บ้าง คนที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีกันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากบริษัท ATL Company ครับผม